ที่นนทบุรี เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจพาสมาชิกบนเรือสปีดโบ๊ทหรูจำลองเหตุการณ์ประกอบรูปคดีเสมือนจริงว่าสอดคล้องหรือไม่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจตรีวสันต์ เตชะอัครเกษมผู้กำกับการฝ่ายสืบสวนตำรวจภูธรภาค 1พลตำรวจตรีไพศาล วงศ์วชรมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยพันตำรวจเอกวิชิต จันเอี่ยมผู้กำกับการฝ่ายสืบสวน พลตำรวจตรีหญิงชุติมาชัยมุกสิกเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานพร้อมกำลังเจ้าที่10นายล่องเรือจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมที่เรือสปีดโบ๊ทหรูชื่อโรบอล ซึ่งราคา 3.4 ล้านบาทที่ดาราสาวแตงโมนิดาขึ้นล่องทริปเรือกับกลุ่มผู้จัดการส่วนตัวรวม6คนแล้วพลัดตกลงแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิตอย่างปริศนาบริเวณใกล้ท่าเรือพิบูลสงคราม 1 อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเมื่อช่วงค่ำคืนของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยช่วงกลางดึกของวันนี้ได้นำเรือสปีดโบ๊ทรุ่นและสีแบบเดียวกันกับชนิดของเรือสปีดโบ๊ทของไฮโซปอพร้อมทั้งนำก๊วนเพื่อนดาราสาวแตงโมที่เหลือหลังแซนเพิ่งจะจำลองเหตุการณ์ไปเมื่อคืนนี้แล้ว ก็ที่เหลือกติกปอจ๊อบยกเว้นโรเบิร์ตและนายไพบูลย์ศรีกาญจนานันท์ที่ติดธุระไม่สามารถมาร่วมจำลองเหตุการณ์ในวันนี้ได้ ซึ่งทั้งหมดเป็นกลุ่มบุคคลที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทหรูพลัดตกลงแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งในบรรดาวันนี้นั้นมีบรรดาผู้สื่อข่าว และชาวบ้านนั้นได้ให้ความสนใจมายืนมุงดูจำลองเหตุการณ์ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกันที่บริเวณท่าน้ำพิบูลสงคราม 1มีกำลังตำรวจห้อมล้อมคุ้มกันอย่างแน่นหนาก่อนพาลงเรือเพื่อไปจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงยังจุดเกิดเหตุบริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้กับท่าโป๊ะเทียบเรือพิบูลสงคราม 1โดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนร่วมลงเรือเพื่อบันทึกภาพพร้อมทั้งขอร้องให้ถ่ายภาพได้เฉพาะริมตลิ่งเท่านั้นและห้ามสื่อทุกคนลงไปบริเวณโป๊ะเด็ดขาดเพราะเกรงว่าหากภาพดังกล่าวขณะทำแผนเสมือนจริงในคืนนี้หลุดออกไปจะทำให้หลักฐานต่างๆที่ใช้ในการประกอบสำนวนคดี อาจมีการคลาดเคลื่อนทั้งนี้การจำลองเหตุการณ์ดังกล่าวใช้เวลาเดียวกันกับคืนเกิดเหตุคือเวลาประมาณ 4 ทุ่มกว่าและทยอยทำการจำลองทีละคนจนครบทั้ง5คนว่า จะมีการสอดคล้องกันหรือไม่ในจุดที่คาดว่าดาราสาวแตงโมพลัดตกน้ำหายไปที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา โดยมีกติกปอจ๊อบยกเว้นโรเบิร์ตที่ทยอยลงเรือจำลองเหตุการณ์ทีละคนเพื่อมาชี้จุดตำแหน่งของแต่ละคนที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทนั้น โดยใช้เวลาประมาณ 20 นาทีจำลองการแล่นเรือทางตรงและเป็นวงกลมเพราะมีการเร่งเครื่องเรือให้วิ่งเสมือนจริง โดยมีเรือของเจ้าที่รวมเป็น2ลำมาทำแผนประกอบรูปคดีด้วยใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงจึงแล้วเสร็จ ก่อนที่เรือสปีดโบ๊ททั้ง2ลำได้แล่นกลับมายังท่าน้ำนนท์ส่วนกติกปอจ๊อบได้ขึ้นรถยนต์ส่วนตัวที่ท่าเรือพิบูลสงคราม 1กลับบ้านไปครับ News24 สถานีประชาชน สามารถเมฆใจดีรายงาน